เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต และแอปพลิเคชัน สวทตรัง สวทตรัง ฟังทั่วโลก
สายธารจะเหือดแห้งหากป่าแล้งไร้ร่มเงา ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ค่ะ
ช่วงลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ดำเนินรายการโดย ดีเจนายหนังมนูนกำเนิดทอง
เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือน วัฒนธรรมบ้านเราและสืบทอดยาวนาน วัฒนธรรมบ้านเราสืบทอดยาวนานโกยาตายายให้ไหวของดีของดีแล้วให้ไหวของดีหนุ่ยเออ ปากใต้อุดมและสมบูรณ์ ภาคใต้อุดมและสมบูรณ์มากพรันธรรมชาติสีสันและสง่าราศี นั่งลุงโนราลิเกปากามี นั่งลุงโนราลิเกปากามีรวมสร้างความดีศักดิ์ศรีชาวใต้ โอ้แล้วรวมกันสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีชาวใต้นะโลกโลกล้านล้านเฮอ
เด็กใต้สตอ ถึงอยู่ไม่รอแต่หน้าไม่มอก็แล้วกัน รักใครรักจริงไม่คิดหลอกฟันทำไมเชื่อฉัน
เกิดมาชาติหนึ่งต้องทดแทนแผ่นดินเกิดการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ มาพบกันนอกพื้นที่ครั้งหนึ่งกับรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ผมศิลปินมนุนกำเนิดทอง นะตอนนี้เรียนกัน ตรงๆบอกว่าอยู่ที่พัทลุงที่ปรางหมู่ นะครับมาอยู่พัทลุง สามสี่ วันแล้วนะครับมาเล่นคอนเสิร์ต วันนี้ก็อยู่ที่ตำบลปรางหมู่ พัทลุง แล้วก็ กลับไปจัดรายการก็ไม่ทันก็ต้องโอนอินนอกพื้นที่กัน นะครับ ก็คิดถึงห่วงใยกัน ทราบข่าวว่าที่ตรังก็ฝนตก นะฝนตกแล้วก็แต่ว่าที่นี่ร้อนนะครับเมื่อกี้ที่เวทีคอนเสิร์ต ก็มีลมนะครับมีลม ทำท่าจะแรงใช้ได้แหละลมใช้ได้แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็ <coughs> ร้อน ก็แดดเปรี้ยงๆเหมือนกัน บรรยากาศปัจจุบันนี้อากาศเอาแน่นอนไม่ได้นะบางครั้งก็ฝนตกแดดออก เอ่อเขาเรียกว่าฤดูกาลเปลี่ยนแปลง นะครับ ตอนนี้ ตระเวน ร้องเพลงคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆ นะครับงานเล็กงานใหญ่ก็ว่ากันไป ตามภาวะเศรษฐกิจและอย่างคือ มันเป็นวิชาชีพอย่างหนึ่งที่ก็ต้องรื้อฟื้นย้อนกลับมาใหม่กับศิลปินผมมนุษย์เงินเมืองทอง แต่ว่าถึงเวลาจัดรายการก็อาจจะไปนั่งไม่ไม่ไม่มีเวลาได้ไปนั่งอยู่ในห้องส่ง แต่ปัจจุบันนี้กดอินก็ได้ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรังโดยท่านผู้อำนวยการวัฒนาวิโนไทย เออกำลังจะบอกว่ามาอยู่ที่พัทลุงก็อยู่ตรงนี้ เอ่ออยู่ตรงนี้มันเป็นตำบลปรางหมู่ผมก็นั่งอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กวันนี้ก็ ก็อยู่ที่โรงเรียนปรางหมู่นะครับดูบรรยากาศ รอบๆดูบรรยากาศรอบๆห้อมล้อมไปด้วยภูเขาอะเนาะมันก็สบาย สรุปว่าที่ตัวโรงเรียนตรงนี้มันมีภูเขาล้อมรอบ นะมีภูเขาล้อมรอบ สบาย อะไรที่อยู่ใกล้ๆภูเขาก็มองเล็กไปหมดนะครับ <laughs> มองเล็กๆที่โรงเรียนตรงนี้ก็เล็ก เพราะว่าสิ่งที่เรามองว่าตรงนี้มันเล็กเพราะเราไปเปรียบเทียบกับ นะครับกับสิ่งที่ใหญ่ในเสียงลม ก็มีเสียงลมเข้ามา ก็สบายพอร้อนพอลมพัดนี่ก็สบายสบาย พอลมแรงนั่งตากลมกันไปคืนนี้ก็ร้องเพลง เมื่อกี้ก็ได้งีบไปหน่อยหนึ่ง เมื่อคืนก็ไปอยู่ที่บ้านบ่าวยาวนาโยง ที่พัทลุงเหมือนกันก็นั่งกินข้าวกินปลากันไปสนทนาครับ บ่าวยาวนาโยงเจ๊แหม่ม แต่ตอนนี้อาศัย ใน เฟซบุ๊ก ในเพจก็ทำกับข้าวกับปลาโพสต์กันไป เอ่ออาจจะเป็นรายได้ขึ้นมาพอโพสต์มากๆมันก็เป็นรายได้ขึ้นมา ก็ถ้าติดตามหน้าเฟซผมผมก็มีความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆนะ เคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆ เอ่อเป็นการที่ว่า เราไปที่ไหนให้คนก็ได้รู้ว่าเออวันนี้เราอยู่ที่นั่นนะอยู่ที่นี่นะโพสต์กินข้าวกันบ้างพบเพื่อนฝูงพูดคุย เจออะไรที่นิดๆหน่อยๆนะก็โพสต์ กันขึ้นมา ในเรียวในเทปเรียวเรียวในเรียวบ้างแล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ใน YouTube TikTok อะไรก็ว่ากันไปตามสมัยนิยม อ่าวันดีคืนดีไปเจออะไรที่คนอื่นเขาไม่เคยเห็น อ่าพอเราไปเห็นปั๊บเราก็อ้าวโพสให้คนอื่นก็ได้เห็นบ้างว่าบรรยากาศบ้านคนอื่นก็เป็นอย่างไร เออก็ขอแสดงความเสียใจอีกนิดหนึ่งครับวันสิบห้า สิบหกนี้พอดีวันที่สิบห้า สิบหกที่วัดนาวงศ์พัทลุง เราก็สูญเสียนักประพันธ์เพลงไปอีกท่านหนึ่งนั่นคือ ท่านอาจารย์ชพันธ์เพชรคงหรืออาจารย์ดำก็จากไปด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับก็เป็นนักแต่งเพลง เป็นนักประพันธ์เพลงบทหนังตะลุงอะไรพวกนี้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ก็ นั่นคือวงการบันเทิงแล้วก็วันที่สิบหก วันที่สิบห้า สิบหกนี่ก็ต้องไปร่วม ร้องเพลงไว้อาลัยกันด้วย ที่วัดนาวง จังหวัดพัทลุง ครับท่านผู้ฟังครับว่า มีทุกวันก็ถ้าพูดก็ใช่ว่าจะพูดเรื่องราวที่ไม่เป็นมงคล การจากไปเนี่ยเรามีกันอยู่ทุกวันถ้าเราดูหน้าเฟซอย่างเมื่อก่อนก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่ว่า ด้วยความไม่ทันสมัยของโซเชียล เราอาจจะรู้ช้าไปหน่อยหรือจะไม่รู้ แต่ปัจจุบันนี้พอเรามีโซเชียลเราเห็นภาพนอนปีนเขาอยู่โพสต์กันไป คนนั้นคนนี้เสียชีวิตแล้วนะ อย่างผมเองเนี่ยก็ในภาวะตรงนี้นะ เมื่อวันซืนก็สูญเสียลูกศิษย์ไปคนหนึ่งอยู่ที่ดอยสะเก็ด นะดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เคยมาอยู่ที่บ้านห้องบันทึกเสียงผมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ก็เป็นคนเรียบเรียงเสียงประสานดนตรีให้กับหนังน้องเดียวในเพลงชุดแรกๆนะ ก็ สุขภาพมีปัญหาก็จากไปเมื่อ เมื่อวันซืนนะนะก็ประชุมเพลิงกันไป ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ไม่สามารถขึ้นไปได้เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีก็ทำบุญกันไป นี่คือสัจธรรมนะผมอาจจะพูดอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพสัจธรรมชีวิต ทำให้เราเห็นว่าเกิดแก่เจ็บตายนั้นเป็นเรื่องสัจธรรมชีวิตจริงๆนะครับ ตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่เราก็ ดูแลกันนะมีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป แล้วก็อย่าไปเครียดอย่าไปอะไรมากมายกับชีวิต นะครับแต่ละคนแต่ละวัยก็ ต่อสู้ชีวิตกันไป ต่อสู้ชีวิตกันไปไม่สามารถบอกได้ว่าในอนาคต เราจะต้องพบเจออะไรบ้างมันบอกไม่ได้นะครับ บอกไม่ได้ทีนี้เอาที่ปัจจุบันทำวันนี้ดีที่สุด ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดขั้นตอนการดูแลสุขภาพก็มีหลายอย่าง บางคนบอกว่ากินยาอาหารเสริมหรือว่าออกกำลังกายอะไรเหล่านี้ทุกอย่างมันก็เป็นความจริงทั้งหมดนั่นแหละ แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าถ้าเราทำในสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว ชีวิตเราจะยืนยาว มันก็บอกไม่ได้แต่ก็ต้องทำ หนึ่งดูแลสุขภาพ อย่าเครียดออกกำลังกาย กินอาหารที่เป็นประโยชน์นั่นคือทฤษฎีก็บอกไว้อย่างนั้นแต่ก็ไม่เสมอไป ฉะนั้นสรุปเลยว่าเราต้องทำวันนี้ดีที่สุดทำหน้าที่อะไรอยู่ก็ต้องทำให้ดีที่สุด ถึงวันจากไปเราก็ต้องไม่ต้องวิตกกังวลดวงจิตวิญญาณจะได้ เป็นวิญญาณที่สงบ ก็จำเป็นอย่างยิ่งต้องพูดคุยเรื่องเหล่านี้ อย่าไปคิดว่าเป็นคำพูดเป็นเรื่องราวที่ไม่เป็นมงคลมันคือสัจธรรมชีวิตต้องยอมรับ นะ ก็เลยเน้นย้ำว่าสิ่งที่ต้องทำนั่นคือความดี การมีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อกัน ช่วยเหลือกันตามความเหมาะสม นะไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น ไว้เวลาบั้นปลายก็ยังบอกไม่ได้ว่า เอ่อใครจะจากไปก่อน ไม่มีใครบอกได้หนุ่มสาวอาจจะจากไปก่อนคนแก่ก็ได้ คนแก่อาจจะจากไปหลังอยู่ แปดเก้าสิบปียังไม่ไปไหน ก็เป็นไปได้ สามสี่สิบปี ต้องจากกันไปก็มีอยู่นั่นคือสัจธรรมชีวิต ที่ทุกคนต้องยอมรับความเป็นจริง นี่คือมนุษย์ นะครับก็อยู่ได้แค่นั้นแหละเราอย่าคิดอะไรมาก มันดูแลสุขภาพแล้วก็มัน เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อทำความดี เอาใจใส่เรื่องสุขภาพแล้วก็อย่าสิ่งสำคัญคืออย่าเครียดนะครับอย่าเครียดพักผ่อนให้เต็มที่ อย่างผมเมื่อคืนก็นอนดึกพอนอนดึกปั๊บพอมาถึงที่หน้างานที่ปรางหมู่ ที่พัทลุงตรงนี้ก็ แอบนอนไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับแอบ หลับไปนิดหนึ่งก็เออรู้สึกดีขึ้น แล้วก็เพิ่งกินข้าวเที่ยงเมื่อบ่ายโมงกว่าแล้วเมื่อกี้ ก็ก็สนุกดีนะครับชีวิตในยามที่เราบั้นปลายก็เยี่ยมเยียนพรรคพวกเก่าๆ ออกตระเวนร้องเพลงผ่อนคลายกันไปบ้าง นะครับงานเล็กงานใหญ่ ก็เท่านั้นเอง ชีวิตมันไม่มีอะไรมากมายเราอย่าไปปรุงแต่งให้มันมากจนเกินไป นะครับก็สิ่งสำคัญคืออย่าเกินตัว นะครับก็อย่าเกินตัวบางครั้งผมเองก็มีภาระหนี้สินเหมือนคนอื่นนั่นแหละ เมื่อวานก็มีปัญหาเรื่องผ่อนบ้านเอาเล่าสู่กันฟังผ่อนบ้านก็ตังค์ไม่มีไม่พอก็ขายรถขายราก็ต้องขายกันไป นะครับเพราะว่าบ้านคือที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่ ถ้าเราคิดได้ปัจจัยสี่ของคนเราคืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอืม นะครับก็เท่านั้นเอง อาจจะมีปัจจัยห้าปัจจัยหกบ้างตามยุคตามสมัย อะไรล่ะรถ มือถือ ปัจจุบัน ก็เพิ่มเข้าไป แต่เราก็พยายามเตือนสติด้วยตัวเอง ไม่มีใครที่จะ บอกเราได้นอกจากตัวเราเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับว่าวันนี้ ในสุขภาพของเราเนี่ย มันปวดตรงไหนมันเจ็บตรงไหน เเราแหละรู้ดีที่สุด เราเป็นคนรู้ดีที่สุดวันนี้ปวดหัวปวดท้อง ปวดฟัน ไปหาหมอหมอก็ยังถามว่าอ้าวคุณปวดอะไรคุณเป็นอะไรมา เราก็ต้องบอกหมออีกทีหนึ่ง เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยก็บอกได้ในระดับหนึ่ง บอกได้ในระดับหนึ่งฉะนั้นเราต้องต้องต้องสังเกตตัวเองว่านั่นคือเป็นเรื่องจริงนะผมเจอมาเยอะ กับประสบการณ์ชีวิตนะทีมงานเขาเลยเรียกว่าผมผู้ชายหลายโหมดนะผู้ชายหลายโหมดคือมันมีหลายโหมดจริงๆในชีวิต เป็นนักร้องเป็นนักดนตรีเป็นนักแต่งเพลงเป็น ดีเจจัดรายการวิทยุ เป็นหนังตะลุงเป็นเรื่องงานช่างงานซ่อมคือคือผมยอมรับจริงๆว่าผมเป็นคนที่ ศึกษาเป็นคนที่ศึกษาแล้วก็ อยากรู้อยากเห็นไปทั้งหมดแล้วถ้ารู้ต้องรู้ให้จริง ครับตอนนี้มาอยู่ที่ ตำบลปรางหมู่วันนี้ผู้ใหญ่ชา ผู้ใหญ่ชาก็ เอ่อได้รับดนตรีมาร้องเพลงกันมาสนุกสนานที่โรงเรียนปรางหมู่ตรงนี้ ครับ ท่านจะอยู่ในรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ทางสวทตรัง นะครับทางสวทตรังแห่งนี้ทุกวันอาทิตย์ บ่ายสองโมงสิบนาทีถึงประมาณบ่ายสามโมง นะครับผมบางครั้งไม่อยู่ในพื้นที่ก็มาโฟนอินกันอย่างนี้แหละครับ อยู่ที่ห้องส่งวันนี้ก็น้อง ธีรยุทธเจริญสิทธิ์คอยเปิดเพลงให้ฟังกันอยู่ คอยควบคุมเสียง อย่าลืมคอนเสิร์ตของสวทตรังนะครับที่ธรรมริธนา ก็ติดตามข้อมูลดูว่า บัตรเท่าไหร่ รายได้เอาไปทำอะไรกันบ้างก็ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือ ทีมงานกันโดยทีมกลุ่มสีตรังบานสวทตรังเครือข่ายภาคประชาชนเราก็อยู่กันอบอุ่นแบบนี้มีอะไรก็ช่วยเหลือกันไปดูแลกันไป ให้ความร่วมมือกันไป นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ไม่ อยากเสียเวลาอะไรมากมาย นะครับให้ท่านได้เปิด ได้ฟังเพลงจากรายการจนจบรายการโดยน้องธีรยุทธเจริญสิทธิ์ นะน้องธีรยุทธเจริญสิทธิ์ เปิดเพลงให้ฟังจนจบรายการไปเลยนะครับก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้มากที่สุด ด้วยความปรารถนาดีจากผมศิลปินมนุนกันเบือทองครับสวัสดีครับ
ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจไป หา ตั้งแต่วันร่ำลานำพารักกอดเต็มหัวใจ เก็บเกี่ยววันข้ามคืนฝืนทนครวญครำเสน่หา จวบจนวันร่ำลาเพ้อพาฝันเกี่ยวไปแสนไกล
ปลายทางฝัน ฉันนั้นยังเป็นเธอ ยังรักอยู่เสมอมิเคยเลือนหาย กี่หมอกหนาว เหงาลึกแทบขาดใจ ล่วงเลยเวลาหลับไหล ยังเพ้อ รำพัน
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หนอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ ใต้แผ่นฟ้ายังมีคนหนึ่งส่งใจ ไป หา รอเธอหวนขึ้นมานั่งเคียงคู่กัน เหมือนเก่า เก็บเกี่ยววันข้ามคืนฝืนทนรักฝากใจเหงา ใจฉันเอาไว้ที่เธอจึงละเมอเพ้อหาไม่เคยเว้น วัน ปลายทางฝัน ฉันนั้นยังเป็นเธอ ยังรักอยู่เสมอไม่เคยเลือนหาย กี่หมอกหนาวเหงาลึกแทบขาดใจ ล่วงเลยเวลาหลับไหลยังเพ้อ รำพัน
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี คน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หนอ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าว ใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม โน หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ หากคืนนี้เธอเหงาเหมือนกัน แงนมองดูพระจันทร์มีฉันนั่งเคียงข้างเธอ อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันทร์ถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามีคน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต และแอปพลิเคชัน สวทตรัง สวทตรัง ฟังทั่วโลก
งามพระเกียรติเกริกไกลไปทั่วหล้า งามเมตตาปวงไทยไปทุกถิ่น งามพระคุณหนุนเนื่องเฟื่องแผ่นดิน งามระบินพระกรุณาประชาชน ในโอกาสมหามงคลดลสมัย ถวายพระพรชัยองค์สิริกิติ์ประสิทธิผล เก้าสิบเอ็ด พระพรรษามหามงคล บันดาลดลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายจรวยอินจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรัง
ในสุภวาระอันเป็นมิ่งมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล อานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระเกียรติยศเกริกไกรแผ่ไพศาล สถิตยิ่งยืนนานเป็นฉัตรแก้วร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และผองประสบกนิกร ตราบกาลนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนาศักดิ์สะทอง พลังงานจังหวัดตรังพร้อมด้วยข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานพลังงานจังหวัดตรัง